สวัสดีครับ บักพากย์คนดีคนเดียวคนเดิมครับท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมาชมไฮไลท์ฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในรอบรองชนะเลิศ เป็นงานโคจรพบกันระหว่างหนองห้างพิทยาครับ พบกับโรงเรียนกุฉินารายณ์ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมก็ ยอดฝีมือเลยครับ จากอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ฮะ ทางฝั่งโรงเรียนหนองห้างพิทยานี่ก็เป็นเยาวชนของกาฬสินธุ์
อันนี้ก็สำคัญนะคะรอบรอง
เอฟ ซีนะครับ เริ่มเกมครับ
เริ่มแล้ว
หนองห้างพิทยาในชุดสีน้ำเงินครับ เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะ
ไม่ได้
ดูจังหวะนี้ของกุชินารายณ์ครับขึ้นมาแล้วพลิกสวยแล้วจ่ายออกมาทางฝั่งซ้ายยังไงตรงนี้แล้วซัดด้วยซ้ายแล้วก็โอ้โห
เอาเอาอย่าอย่าอย่า
ดูภาพช้าๆชัดๆครับพลิกสวยฮะจังหวะนี้ แล้วผู้เล่นเติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหได้ทักทายไปก่อนครับบอลหลุดเสาออกไป อ่า เอาละฮะ
เร็วไปให้สลิกสลิก
ตรงนี้เป็นของทางฝั่งหนองห้างพิทยากันบ้างพลิกมาได้สวยขึ้นเกมทางฝั่งขวา
บอลอยู่ที่สลิก
พลิกไม่ได้เอ้าเสียบอลกลางทางแบบนี้จะโดนโต้แล้วสิครับกุชินารายณ์ยังไงขึ้นมาสามต่อสองเอาแล้วเลือกยังไงโอ้โหจ่ายมาจังหวะนี้สวยเลยหลุดไปแล้วทางฝั่งขวายังไงกุชินารายณ์โอ้โหช้าไปแล้ว
อุ้ย
แล้วออกบอลมาทางฝั่งขวากับเติมได้ดีโยนมาลุ้นหน้ากรอบเขตโทษโอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูหนองห้างพิทยาแล้วออกบอลยาวเร็วไปเลยฮะเก็บบอลได้แล้วตรงนี้โอ้ยแทงทะลุหลุดเลยครับแม่มาแล้วจังหวะนี้กุชินารายณ์บอแมนหนองห้างพิทยาเรียบ โอ้โหจังหวะโต้กลับครับออกบอลแม่นๆจากผู้รักษาประตูครับ แล้วหลุดเลยฮะ จ่ายมาจังหวะนี้ก็ tap in ง่ายๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห หนองห้างพิทยาครับนี่แหละฮะ โอ้โห แล้วดูจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูของหนองห้างพิทยาออกบอลแม่นอีกแล้วเล่นชิ่งกันสวยๆไปทางฝั่งซ้าย
มา
ขึ้นเกมมาแล้วเติมมาแล้วเปิดเลยฮะมงแล้วดักได้โอ้โหเก็บตก แถวสองหน้ากรอบเขตโทษเราซัดเลยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหบอลยาวของผู้รักษาประตูหนองห้างพิทยานี่ดีเหลือเกินครับสองลูกฮะ เป็นประตูที่สามครับออกนำไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับหนองห้างพิทยา ดูโยนเข้ามาครับแล้วอ่านจังหวะบอลดีเหลือเกินครับผู้เล่นศูนย์หน้าของหนองห้างพิทยาครับ แล้วแตะเข้าขวาซัดเลยฮะโอ้โหบอลเสียบเสาครับเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์นะ โอ้ แล้วดูเตะมุมจังหวะนี้ครับหนองห้างพิทยาเอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกที ดักได้แถวสองแม่ เอาเลยครับกุชินารายจะได้โต้บ้างโยนขึ้นมาติดผู้เล่นเกมรับของ หนองห้างพิทยาจ่ายยัดมาตรงนี้พาแหวกสองสามโอ้โหหลบเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดด้วยขวาครับแม่ โอ้โหดูภาพช้าชัดๆอีกทีครับ จ่ายยัดมาแล้วพลิกเองครับเทิร์นเองแล้วแหวกไปสองหลบมาอีกหนึ่งสามโอ้โห แล้วซัดด้วยขวาเสียบเสาสองเข้าไปครับ ออกนำไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับหนองห้างพิทยา อ่าเราวิ่งมาดีใจกับเพื่อนครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับจังหวะนี้เข้ามาในกรอบเขตโทษ อืมแล้วโดนเตะในกรอบเขตโทษนะโอ้โห แบบนี้ผู้ตัดสิน นั่นเลยครับชี้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับให้กับหนองห้างพิทยาครับ เอาแล้วลุ้นอีกหนึ่งประตูจากลูกโทษที่จุดโทษครับ แล้วก็ซัดเข้าไปครับไม่มีปัญหาครับบวกอีกหนึ่งครับหนองห้างพิทยา โอ้มาโหดมาดุเหลือเกินครับในรอบรองชนะเลิศฮะชิงแชมป์จังหวัดกาฬสินธุ์รุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีครับหนองห้างพิทยาครับ และตัดมาดูจังหวะนี้บอลมาแล้วสกัดผิดเหลี่ยมเลยครับแม่ กุชินารายผู้เล่นเกมรับครับแม่โอ้โห โอ้ถ้าไม่ ใส่เสื้อต่างกันนึกว่ายิงคมนะจังหวะนี้สำหรับผู้เล่นเกมรับของกุชินาราย แล้วก็บวกอีกหนึ่งของหนองห้างพิทยาครับโอ้ออกนำไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาแล้วมาดูอีกทีเกมรุกเข้ามาเป็นพายุเลยฮะสำหรับหนองห้างพิทยาดักได้ของกุชินารายเอาละฮะจะได้โต้บ้างของกุชินารายขึ้นมา แล้วจ่ายบอลออกมาทางฝั่งขวาครับเอาถึงด้วยเอาเก็บตรงนี้ดวลเดี่ยวหนึ่งหนึ่งครับตรงนี้แล้วโยกเข้าขวาหลุดไปเลยครับในกรอบเขตโทษซัดขวาแล้วโอ้ super save แล้วซ้ำโอ้โห เอาละฮะตามมาได้ประตูตีไข่แตกครับสำหรับกุชินารายโอ้ดูโยกเข้าขวาแล้วยิงฮะ อย่างผู้รักษาประตู ปัดออกมาได้โดนซ้ำจ่อๆแบบนี้ก็เป็นประตูตีไข่แตกของกุชินารายครับตามมาห่างๆฮะ จังหวะนี้ดูอีกทีโอ้โหสกัดเคลียร์ขาดขาดออกไปแล้วมงเช็ดหลุดเลยครับนั่นแหละครับไม่มีสัญญาณธงครับมีตัวห้อยตัวสุดท้ายโอ้พาหนีมาแล้วซัดด้วยซ้ายก็ บวกอีกหนึ่งครับโอ้โห นี่น้องๆรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีจริงหรือเปล่าฮะรูปร่างนี่ดีเหลือเกินครับโอ้โหผู้ใดว่าเมืองกาฬสินธุ์แรงไปจูงแขนเพิ่นมาเบิ้งพี่น้องโอ้โหอะไรครับเนี่ย อ่า เล่นกันดีเหลือเกินนะสำหรับน้องๆทั้งสองทีมฮะ อีประตูแล้วครับแม่ยังไม่รู้ไม่ได้นับเลย ตอนนี้มาอีกแล้วจ่ายจังหวะนี้โอ้โห killer pass แล้วก็เรียบ ร้อยโอ้โห ประตูปิดกล่องฮะประตูสุดท้ายสวยๆเลยของหนองห้างพิทยาขึ้นมาทางฝั่งขวามองเพื่อนแล้วเห็นแล้ว โอ้โห สายตานี่เหี่ยวครับมองเห็นแล้วทำได้ด้วยครับ อ่านี่แหละฮะลูกซ้อมฮะ สรุปผลสกอร์ครับเป็นทางฝั่งของหนองห้างพิทยาเอาชนะไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับท่าน